ได้เวลาตัดหญ้าสวนยางแล้วจ้า นี่ค่ะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ สวนยางนะคะ ตัดหญ้านะคะ เพื่อจะปลูกผักนะคะ นี่ค่ะ เขากำลังตัดกันอยู่นะคะ ยังไม่หมดจ้า นู่นค่ะ นะคะ เนาะ ห้าคนนู่นน่ะ คนตัดหญ้านะคะ คนตัดหญ้าห้าคนค่ะ นู่นน่ะกำลังตัดอยู่นะคะ นู่นค่ะ ห้าคนนะคะ นะคะ ตัดหญ้าเนาะ นี่ก็ตัดไปได้สอง สองอกแล้วนะคะ สองอกแล้วนะจ้า นู่นนะคะ แป๊บเดียวเองนะคะ ห้าคนเลยนะคะ พอดีเขามาตัดป่ายาง อ่า ป่าปาล์มเนาะ ก็เลยให้เขาตัดป่ายางไปด้วยเลยเนาะ เราจะได้ปลูกผักได้นะคะ นี่ค่ะ โล่งหมดแล้วค่ะนะคะ เหลืออยู่สองอกทางนู้นละจ้า ที่เขากำลังตัดกันอยู่นะคะ นี่ค่ะนะคะ นะคะ นะคะ เหลือสองอกเนาะ สองอกนะจ๊ะ พอตัดเสร็จสักวันสองวันเราก็จะปลูกผักเลยนะจ๊ะ คุณลุงปลูกผักเลยจ้ะนะคะ เพราะว่าผักเราก็เพาะไว้หมดแล้วนะจ๊ะ โอ้โห ห้าคนลุมสวนยางนะจ๊ะ ตัดหญ้าจ้า นะจ๊ะ